ไปต่อกันที่หมายเลข 30 กันครับ หมายเลข 30 กมลวรรณสมสะอาดหรือปริม อายุ 21 ปี ส่วนสูง 171 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม สัดส่วน 33 23 36 การศึกษาคณะสาธารณสุขศาสตร์ วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขชั้นปี 3 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
สวัสดีค่ะปริมนะคะมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะวันนี้นะคะปริมก็จะพูดถึงจุดเด่นของปริมค่ะก็คือปริมเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติในตัวเองค่อนข้างสูงค่ะแล้วก็มีความน่ารักสดใสนะคะบางคนอาจจะบอกว่าหนูเนี่ยเหมาะกับเวทีมิสทีนมากกว่าเวทีมิสแกรนด์แต่หนูก็เชื่อว่าเวทีมิสแกรนด์เนี่ยให้โอกาสกับผู้หญิงทุกๆคนและหนูก็เชื่อมั่นในตัวของหนูเองค่ะหนูอยากจะทำให้บุคคลอื่นเนี่ยได้เห็นว่าการที่เรามี character แบบนี้บุคลิกแบบนี้เราก็สามารถที่จะมาประกวดมิสแกรนด์ได้นะมีค่อนข้างที่จะหลายครั้งค่ะที่หนูเคยปรับปรุงตัวเองตามที่คนอื่นแนะนำแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ตัวเราและเราก็ค่อนข้างที่จะห่างจากความเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆพอเราได้ลองประกวดมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มเข้าใจและเราก็เริ่มเรียนรู้ได้ว่าการที่เราเป็นตัวเองเนี่ยมันดีที่สุดแล้วเราควรที่จะเป็นตัวเองในแบบที่เราคิดว่ามันดีที่สุดไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นมองว่ามันดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็พูดมาถึงข้อดีมาทั้งหมดแล้วพี่อ้ออยากฟังข้อเสียของหนูบ้างอะค่ะ
ข้อเสียของหนูนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกดดันง่ายค่ะแบบเวลาเจอสถานการณ์ตื่นเต้นอย่างเงี้ยเราก็จะกดดันค่ะแต่ว่าวิธีแก้ไขของหนูก็คือเราจะต้องมีสมาธิแล้วก็มีสติปิมเชื่อว่าถ้าหากเรามีสติเนี่ยไม่ว่าเหตุการณ์ไหนๆเราก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ
พี่อยากถามค่ะว่าระหว่างนะให้ใส่หน้ากากที่ซ้ำ กับไม่ใส่หน้ากากเราเลือกอะไรคะ
เลือกใส่หน้ากากที่ซ้ำค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็
แมส
ยังได้ป้องกันตัวเองนะคะถ้าเราเลือกที่จะไม่ใส่หน้ากากเลยมันก็เหมือนการที่เราไม่รักตัวเองและสิ่งที่สำคัญเลยคือเราไม่ได้รับผิดชอบต่อส่วนรวมไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ซึ่งการที่เราใส่หน้ากากที่ใส่ซ้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะคะถือว่าเรายังมีจิตใต้สำนึกที่ดีค่ะ
ค่ะก็ ถ้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะคะ ฝั่งขวาหนูกำลังจะมีผู้หญิงโดนข่มขืน กับฝั่งซ้ายมือหนูกำลังจะมีคนโดดลงมาจากตึก ถ้าเลือกช่วยหนึ่งคนหนูจะช่วยใครคะ
หนูขอเลือกช่วยผู้หญิงที่กำลังโดนข่มขืนค่ะ เพราะว่าจากที่เราเป็นผู้หญิงด้วยกันค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าการข่มขืนในสังคมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีเกลื่อนมาก และถ้าหากเราช่วยให้เขาได้รับชีวิตใหม่ จากการโดนข่มขืนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี การโดนข่มขืนเนี่ยไม่ใช่ถือว่าเป็นไม่ได้เป็นการฆ่าตัวตายโดยตรง แต่ถ้าหากคุณโดนข่มขืนมันก็เหมือนเราตายทั้งเป็นนะคะ หนูก็เลยเลือกที่จะช่วยคนที่โดนข่มขืนดีกว่าค่ะ
ข้อถามอีกข้อนึงค่ะ คือเราอะดูจากตอนนี้คือเราดูมีเสน่ห์มากเลยนะ อยากถามว่าถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยได้เป็นมิสแกรนด์ปทุมธานี จะแนะนำที่เที่ยวอะไรให้กับทุกคนได้มาเที่ยวที่จังหวัดปทุมธานีคะ
จริงๆ หนูขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าหนูเนี่ยมาที่จังหวัดปทุมธานีเป็นวันแรกเลยนะคะ เมื่อวานนี้วันแรกเลย แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดปทุมธานีเลย ถ้าสมมติว่าได้มงของมิสแกรนด์ปทุมธานีขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะให้ทีม PD แล้วก็ทีมผู้จัดเนี่ยพาไปทัวร์หน่อยนะคะ จะได้รู้ว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้างในจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ตอนนี้คือยังศึกษาอยู่ใช่ไหมครับ
ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 ค่ะ
เราถ้าได้มงกุฎมิสแกรนด์ปทุมธานีหนูจะแบ่งเวลาอย่างไรในการทำปฏิบัติภารกิจ แต่ก็ต้องเรียนหนังสือด้วย
ก็ขอยกตัวอย่างในตอนนี้เลยนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ปิมได้ลงมาคัดตัวมิสแกรนด์แพร่น่านค่ะ แล้วก็อยู่ต่อยาวจนถึงคัดตัวมิสแกรนด์ปทุมธานีเลย แล้วก็ได้ปรึกษาอาจารย์ แล้วก็อาจารย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจมาก ๆ แล้วก็ถึงแม้ว่า วิทยาลัยของเราเนี่ยจะเป็นวิทยาลัยที่เกี่ยวกับการแพทย์และการสาธารณสุขนะคะ ต่อให้แบบว่าเรียนหนักอย่างนี้อาจารย์ก็คือเข้าใจค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ช่วยงานได้เป็นอย่างดี ถ้าสมมุติว่าหนูได้มงกุฎขึ้นมานะคะ หนูพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับ มิสแกรนด์ปทุมธานีค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ หมายเลข 30 นะครับ น้องปริมครับ